เราไปหาผู้ใหญ่อ้อยเลยไหมครับอาจารย์
ครับ
อันนี้เป็นทีมหนุนเสริม นะฮะกำลังสำคัญมากเลย
โอ้โห ฐานทัพใหญ่
ฐานฐานทัพใหญ่
ครับ
นะฮะฝ่ายพลาธิการใช่ไหมครับ
ใช่
ผู้ใหญ่อ้อยครับ ทีมบวร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีรอบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอารายงานสถานการณ์หน่อย ตอนนี้อยู่ไหนทำอะไร
ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ศูนย์พักคอยนะคะ เพราะว่ายังยังเป็นศูนย์พักคอยอยู่แล้วมีคนพักคอยอยู่นะคะ แล้วก็ทีมเรา
ลูกค้าเยอะไหมลูกค้าเยอะไหม
ยังยังมีอยู่ค่ะอาจารย์ประมาณเอ่อเจ็ดแปดท่านค่ะอาจารย์
อ่า
ที่ทีมเรายังยังบรรจุยาอยู่ค่ะ บรรจุสมุนไพรค่ะสมุนไพร
อืม
ครู่นี้กำลังต้มสมุนไพรให้กับชุมชนค่ะเขาเพิ่งมารับไปค่ะอาจารย์ ก็ก็เลย
อืม
แพ็คเสร็จค่ะแพ็คเสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปประมาณสองร้อยห้าสิบถุงค่ะ
อืม
ต้มสมุนไพรให้กับชุมชนใกล้เคียงทุกวันค่ะเขาก็จะมารับไปทุกวันเพราะ
อืม
เดินไปเหมือนอยู่ในสงครามอะค่ะ เหมือนอยู่ในสนามรบเหมือนกันไม่รู้ว่าจะชน ตรงไหน สถานการณ์ของลพบุรีสีแดงเข้มค่ะอาจารย์สีแดงเข้มจริง
อ่า
ลำลำบากอยู่ค่ะลพบุรี แต่พวกเราไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว ยังยังอยู่รอดปลอดภัยค่ะ ยังไม่ยังยังปลอดภัยทุกคนไม่มีใครติดโควิดนะคะ
ไพร่พลยังไม่มีใครได้รับอาวุธไม่ได้ไม่ได้รับกระสุนบาดเจ็บมานะ
ยังค่ะ ยังไม่มีบัตรติดค่ะ ยังอยู่ปลอดภัยค่ะปลอดภัย
อ่า
ไม่เหมือนไพ่ไพ่พลพอจอยโดนเข้าไปห้าคนแล้ว
อย่า อย่าอย่าให้เหมือนมาบเอื้องนะคืนป่าสักอ่ะ
เอื้องเป็นตัวอย่างค่ะ หนูต้องป้องกันก่อน พอรู้รู้จักมาบเอื้องแล้วหนู save ก่อนเลยค่ะอาจารย์
เออ
หนู save
เอามาบเอื้องเป็นครู อืม
เอื้องเป็น
อ่าแสดงว่าจากศูนย์ฝึกเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอาจารย์วันนี้กลายเป็นศูนย์ศูนย์พักคอย เป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรเป็นแหล่งบรรจุเป็นแหล่ง
ครับ แหล่งผลิตแหล่งแปรรูป
ผลิตด้วย แปรรูปแล้วก็ส่งไป
แหล่งส่งเสบียงให้กับ
ครับ
ชุมชนอีกต่างหาก
เอออันนี้คือภารกิจที่ยุ่งของของศูนย์ของศูนย์ผู้ใหญ่อ้อย
ครับ
อันนี้ในฐานะผอ.ศูนย์ คราวนี้จะถามในฐานะผอแม่ทัพบวร
นะ อ่า
นะครับ ขอถามในฐานะแม่ทัพบวรหน่อย
ค่ะ
ว่าพี่พี่อ้อยมี
ขออนุญาตเล่า
อันนี้เป็นเป็นกองกำลังหลักเลยนะอาจารย์เพราะมี
ใช่
มีเครือข่ายมีมวลชนเยอะ
ใช่ฐานทัพไปจนถึงอีสานนู่น
อ่าแล้วพี่มีวิธีจัดทัพ มีวิธีการยังไงในการจัดการคนมากมายเลยอ่ะที่จะมาช่วยกันน่ะ มีการแบ่งงานยังไงมีการแบ่งคนอย่างไร มีมีมีวิธีวิธีการจัดการยังไงมีการประชุมกัน เนืองนิดขนาดไหนในการอัปเดตสถานการณ์แล้วก็ขับเคลื่อนงานให้มันบรรลุเป้าหมายตามที่เราวางเอาไว้ครับ
อ่าจริงๆแล้วมันมีข้อข้อหนึ่งเนาะที่อาจารย์จริงๆมันเริ่มต้นจาก ความสนิทกับกับทุกพื้นที่นะคะจริงๆเรามีเครือข่ายทั่วประเทศแล้วก็อาจารย์นะคะอาจารย์ยักษ์เป็นเป็นเป็นต้นแบบเนาะอาจารย์พาไป ทัวร์ทัวร์เกือบทุกภาคก็คือเอามื้ออะค่ะเอามื้อสามัคคีเนี่ยมันก็เลยสร้างความรักความสามัคคีในหมู่พวกเรานะคะอันนี้เราเหมือนกับเป็นญาติสนิทกันเนาะแล้วเราก็แบ่งทีมกันโดยที่ว่าพอเราเราเ, เริ่มจัดทัพเหมือนอาจารย์บอกว่าจัดทัพได้แล้วนะเกิดวิกฤตแล้วก็ไม่รู้ว่า หวยมันมาออกที่เราได้ยังไงจะต้องเป็นทีมบวรก็เลยก็เลยเลขที่ออกมันเป็นผู้ใหญ่อ้อยก็เลย ใช้
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช้หลัก ให้พื้นที่หลักเนาะเวลาเราเสนอความคิดเห็นนะคะเราจะรับฟังพี่น้องเราทุกคนนะคะแล้วก็แต่เราจะมีหลักร่วมกันเนาะเรามีหลักเกณฑ์ร่วมกันจากจากส่วนกลางซึ่งเรากำหนดหลักเกณฑ์เป้าหมายเดียวกันก็คือเราจะต้องอบรมสี่คืนห้าวันเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติของของของเรานะคะที่ไหนก็ได้ที่มูลนิธิรับรองว่าเป็น ศูนย์ของเครือข่ายของเรานะคะอันนี้คือเรื่องแรกที่เราจะทำร่วมกันนะคะโดยโดยให้พื้นที่นะคะรวบรวมในจังหวัดของตัวเองนะคะก็คือระดมระดมระดมไพร่พลก่อนอันนี้เรื่องแรกนะคะ
ประกาศตอนแรกเลยของอาจารย์นะ
พลก่อน
ให้ช่วยกันระดมไพร่พลมานะฮะ
ค่ะ
ใช่
เอามาร่วมกัน
ใช่แล้วก็เราก็ระดมไพร่พลเสร็จเราก็ให้เขาจัดจัดตั้งโดยตัวเขาเองอะค่ะว่าอาสาสมัครที่ผู้ประสานงานของจังหวัดเขาอะ ใครจะไปเป็นอาสาสมัครแล้วเราจะร่วมประชุมกันอาทิตย์ค่ะทุกอาทิตย์เพื่อรับฟังทุกเรื่องราวในในแต่ละพื้นที่แล้วก็มีแชร์ประสบการณ์
อืม
เรื่องราวกันค่ะแล้วก็ส่วน
อืม
ทีมของเราทีมบวรเนี่ยเราเน้นย้ำเรื่องการสร้างฐานสี่พอในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
อันนี้คือแหล่งอาหารจริงๆจนไปถึงเก้าพอเลยนะคะ
อืม
พอหลายคนที่เข้ามาแรกๆอ่ะไม่เข้าใจค่ะทำไมผู้ใหญ่อ้อยมาเน้นย้ำเรื่องสี่พอสี่พอจังแต่พอเกิดวิกฤตสองสามครั้งที่ติดต่อกันนะคะมันก็เลยหลายๆรู้แล้วบอกว่าผมเข้าใจแล้วทำไมพี่ถึงเน้นย้ำว่าสร้างฐานสี่พอเพราะว่าพอถึงเวลาเราระดมอาหารอันนี้ทีมบวรก็หลังจากนั้นประสานเสร็จแล้วก็จะระดมอาหารค่ะอาหารที่ครั้งที่แล้วเราระดมไปที่กรุงเทพครั้งแรกที่ระดมระบาด
อืม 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 อืม
หนักเลยเนี่ยที่กรุงเทพนะคะระดมไปหลายตันต้องบอกหลายตันนะคะไม่ใช่เป็นกิโล
อืม <laughs>
ส่งเข้าไป มูลนิธิพุทธิกาอย่างเงี้ยค่ะเรามีตัวแทนอยู่นู่นเนาะที่จะเข้าไป
อืม
ไปทำได้แต่ก็ได้ภาคีเครือข่ายอย่างข้าราชการอย่าง ศูนย์สงครามพิเศษอะค่ะกำลังคนในการของให้เราไปที่กรุงเทพนะคะอันนี้คือการเชื่อม
อืม อืม
กันด้วยแล้วก็ส่วนของจากภาคอีสานก็ได้กำลังพลจาก
อืม
ภูธรภาค ของพี่โป้งอะค่ะปจวเลยนะคะผู้การโป้ง
อืม
จะเป็น ขับเคลื่อนในการขนส่งมาให้เราที่นี่อันนี้คือการเชื่อมร้อยระหว่างทีมเรานะคะส่วนพี่น้องเราแต่ละ
อืม อืม
แต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็จะเป็นเราไม่ได้ระดมมาแบบเอามาเยอะๆไม่ค่ะเราก็ระดมมาเฉพาะเราแบ่งเป็นเป็นส่วนเนาะบางส่วน
อืม
เราน้องเราเก็บไว้ในพื้นที่ก่อนตอนนี้ถามว่าในพื้นที่เดือดร้อนเรื่องการันตีได้เลยว่าไม่ได้เดือดเดือดร้อนนะคะเราบอกเลยว่าตอนนี้ที่ข้อมูลอยู่เราเรามีการประชุมกันเนี่ยทุกคนยังไม่เดือดร้อน
อืม อืม อืม
อาหารสมุนไพรยังไม่เดือดเดือดร้อนนะคะแต่เราที่เราส่วนกลางเพื่อจะไปศูนย์ที่ ไปต้มให้กับพี่น้องที่ไม่มีไม่มีเรื่องการนี้อะค่ะตอนนี้ที่เรารวบรวมสับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม อืม
เรื่องครูอาสาด้วยนะคะเรื่องช่างเรื่อง
อืม
ครูคลังช่างหมอต่างๆอะค่ะเราจะรวบรวมมาที่บ
อืม
เป็นหลักก่อนเลยนะ
ครับ
แล้วก็พอหลังเราถึงจะเสริมเสริมความรู้เนาะเสริมอาวุธ
ครับ อืม
เสริมอาวุธเขาอะค่ะในเรื่องความรู้ต่างๆ ในเรื่องการแปรรูปสมุนไพรต่างๆซึ่งเชื่อมร้อยกับทีมพอรักษาของอาจารย์ต่อ นะคะเมื่อสักครู่นี้จะเอาสูตรสมุนไพรสูตรยาต่างๆมาจากทีมพอรักษาซึ่งกลั่นกรองมาดีแล้วนะคะ
อืม อืม
เราก็จะมา พี่น้องเราในแต่ละภูมิภาคเอาไปร่วมกันลงมือทำแล้วเราก็จะส่งเสริมให้ก่อนที่เราจะไปแชร์ให้กับคนอื่นเราให้พี่น้องเราปรุงทานเองก่อน
อืม
นะคะโดยทำเหมือนอาจารย์ยักษ์สอนว่าถ้าเราจะทำอะไรก็ตามเหมือนกับหลักกสิกรรมอะค่ะถ้าทุกคนยังไม่ลงมือทำมันจะไม่เป็นเหมือนกับต้มยาเหมือนกันค่ะถ้ายังไม่ลงมือทำก็จะไม่รู้รสชาติจะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร
อืม อืม
ทานอย่างไรก็เลยให้ส่งเสริมให้พี่น้องเราต้มยาก่อนต้มยาแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการอันนี้องค์ความรู้ตอนนี้ในช่วงวิกฤตนะคะในช่วงโควิดเราส่งเสริมให้ให้เกี่ยวกับการปลูกฟ้าทะลายโจร
อืม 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 อืม
นะคะซึ่งซึ่งได้สั่งมาว่าให้ปลูกหนึ่งต้น
อืม อืม
ในทุกคคชใน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเร่งปลูกนะคะไม่ใช่เฉพาะฟ้าทะลาย
อืม
เจ็ดเจ็ดตัวยาที่มาปรุงยาของอาจารย์ต่อนะคะเราเร่งปลูกเร่ง
ครับ
ให้ความรู้ในการปลูกนะคะแล้วก็อีกสามสิบห้าชนิดที่ใช้เป็นสมุนไพรรักษาโรคอันนี้ก็มาปรุงยา
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นส่งเสริมในการปลูกมากกว่าค่ะ ในเรื่องอาหารและสมุนไพรค่ะ
อืม อืม ครับ
ส่วนการต่อยอดจากเมื่อเมื่อเรามีอาหารสมุนไพรเรียบร้อยแล้วมีพร้อมถ้าเกิดมีศูนย์ไหนหรือที่ใดเป็นศูนย์หลบภัยได้ก็จะมาสร้างแบบเราเนี่ยค่ะเป็น ศูนย์พักคอยแบบเราในตอนนี้ค่ะเพราะว่า
อืม
เราไม่อยู่แล้วแต่ถ้าหนูอย่างหนูเนี่ยรัทิ้งเลยค่ะคือมาตั้งเสร็จศูนย์พักคอยไม่ไม่ไม่มาดูเลยนะคะอสมก็ไม่มีสาธารณสุขก็ไม่มีก็
<chuckles> อืม งานเขาเยอะ
ดูแลกัน
<chuckles> งานเขาเยอะ
งานก็ล้นล้นโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เออถ้างั้นเขาก็ไม่เขาไม่ให้พี่ทำหรอก
เอออย่าบนอย่าบนเราแม่ทัพห้ามบน
<laughs>
เป็นถือโอกาสโอกาสที่ดีของเราไงคะเราได้ใช้ห้าตอน
เออ
เลยเรียนรู้ห้าตอนเราและเรียนหลักกิจกรรมด้วยในศูนย์ค่ะเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มา
เออ
เดี๋ยวนี้ได้เรียนแพทย์ไปด้วยแล้ว
เลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ต้องใช้ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกว่าถ้าเกิดเรามีพอสี่พอแล้วถึงเก้าพอก็สามารถเปิดศูนย์แบบนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้
อืม อืม
ให้คำอธิบายของเราชัดเจนเรื่องนี้ค่ะ
พี่ พี่อ้อยขอถามความรู้สึกหน่อย เวลาเราระดม เวลาเราระดมของเนาะ
ค่ะ
ส่งข่าวบอกพี่น้องคกชแต่ละจังหวัดอะอาจารย์
ครับ
ภาพเนี่ยผมคิดว่ามัน มันเป็นภาพที่ไม่รู้ให้ต้องให้พี่อ้อยอธิบายไม่ถูกนะแต่ละคนอ่ะพากันไปขุดเง่าไป เง่าเง่า
ใช่
ใช่
กระชายขุดคาปีนต้นไม้ไปถลกไอ้บอระเพ็ดมา
คิว อ่า
ไปตัดกิ่งไอ้มะกรูดแบกใส่ท้ายรถเอามานั่ง เด็ดมานั่งตัดอีกอะ กว่าจะมาถึงของพี่ศูนย์รวบรวมกระจายไปในพื้นที่เป้าหมายที่ที่ที่เดือดร้อนนะครับ
ใช่ ใช่
พี่พี่อ้อยเนี่ยเป็นศูนย์รวมความบันเทิงเลยอะ
ใช่
<laughs> ศูนย์รวมของแบบเห็นภาพการระดมของเครือข่ายเราอะ
ครับ
นะฮะระดมคนด้วยระดมของด้วยพี่อ้อยรู้สึกยังไงกับภาพอันเนี้ย ในฐานะกองกำลังภาคประชาชนอย่างเราเนี่ย
ถ้าถ้าใช้ภาษาทหารสมัยก่อน
ฮะ
ก็เรียกว่ากองกำลังประชาชนประจำถิ่น
อ่า
โอ้โหนี่แหละใช่เลย
ครับ
ถามความรู้สึกเหรอคะจริงๆความรู้สึกอะหนูดีใจนะเพราะว่าเอ่อพอเราเอ่ยปากจริงๆอะตอนนี้เรายังไม่เอ่ยปากแต่พอเราบอกว่าเฮ้ยอ่าอย่างเหมือนเราพูดภาษาอีสานเนาะเราก็บอกพี่ทิพย์เอ้ยทิพย์ส่งมาแน่เงี้ยพี่ทิพย์ปุ๊บบอกว่าเอาอย่างแน่เงี้ยเราก็บอกเอาอย่างก็เอาสมุดส่งมาเลยอะไรเงี้ยแกก็จะส่งมาเลยค่ะไม่ใช่ส่งน้อยๆนะคะเป็นตันค่ะส่งมาก็ต้องแปรรูปเราถามว่าความรู้สึกเรานะเรารักพี่น้องมากเลยแล้วเราก็ โอ้เราเห็นว่าการระดมแบบเนี้ย มันไม่สามารถหาซื้อได้นะคะต้องบอกได้เลยเขาให้เรามาฟรีนะคะเราไม่ได้เสียตังค์นะคะอันเนี้ยความรู้สึกที่เรามีก็คือเรารักเขาเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะเรารักเขาจริงๆเลยค่ะเราเราเรามี
ถ้ากิโลถ้ากิโลละสองร้อยนี่ตันละสองแสนใช่ไหม
<laughs>
เออขนมาทิ้งเป็นหลายตันเนี่ยโอ้
ใช่ ค่ะ
รวยนะนี่
มาหลาย แล้วเราคือเราคือเราก็มีแบ่งปันไปนะคะพอเราแปรรูปเป็นสมุนไพรแล้วเราก็ส่งกลับไปให้พี่น้องเราค่ะเมื่อแปรรูปแล้วเราก็ส่งกลับไปให้ใช้เหมือนกันอันนี้ถามว่าความรู้
อืม
เอ่อจริงๆแล้วถ้าไปหน่วยงานอื่นเราเราคิดว่าเรา เราคิดว่าไม่มีแบบเราต้องบอกเลยว่าไม่มีแบบเราอะค่ะอย่างเครือข่ายกับที่เราเนี่ย
อืม
อืมจะบอกว่าบ้านะคะจริงๆคนพี่น้องเราอะมาร่วมทุกข์เพื่อสร้างสุขให้คนอื่นจริงๆให้ผู้อื่นจริงๆอะเพราะเราพอบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยที่อื่นเดือดร้อนอยู่ที่เราอยากได้แบบนี้แบบนี้ขอเหมือนขอไปที่เลยพรจังหวัดเลยขอสามตัวเองค่ะขิงขมิ้นกระชายก็ส่งมาเลยค่ะหนึ่งคันรถอันนี้อันนี้คือเราไม่ได้ขอแบบเยอะๆเราขอตามที่เรา
อืม
เอามาใช้กับแปรรูปสมุนไพรอะค่ะ อันนี้ถามว่าดีใจไหมดีใจคือเอ่ยปากที่ไหนไม่เคยผิดหวังเลยค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าพี่น้องเรา
อืม
หนักแน่นแล้วก็มีความรู้สึกว่ารักกันเหมือนญาติอะค่ะต้องบอกว่ารักกันเหมือนญาติจริงๆ อันนี้มากค่ะต้องบอกว่าดีใจเพราะว่า
คุยกันทุกคืน
อืม
<laughs> มากกว่าสมัยก่อนอีก
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยขอถามต่อหน่อยครับว่า มีคนก็บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันมันเป็นวาทกรรมมันมันใช้ไม่ได้จริงหรอก นะฮะแต่พอมาถึงวิกฤตตอนเนี้ย พี่อ้อยพี่อ้อยได้ซาบซึ้งแล้วก็รู้ซึ้งไหมว่า คำสอนของในหลวงอ่ะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ มันคือทางรอดที่เป็นรูปธรรมจริงๆในยามวิกฤตพี่อ้อยสัมผัส ความรู้สึกตรงนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วคำของพ่อเนี่ย แล้วก็คำของอาจารย์ยักษ์เนี่ยได้ผลได้จริงๆสัมผัสได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้ามาดูที่สวนเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยค่ะถ้าคุณทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วทำแบบที่พระองค์ท่านสอนนะ หรือที่อาจารย์ยักษ์บอกเนี่ยมันรอดจริงๆค่ะอยู่ได้จริงๆเนี่ยพี่น้องที่มาช่วยแพ็คสมุนไพรเนี่ยตกปลาทุกวันเลยอาจารย์ตกปลาแล้วมันเป็นทางรอดนะคะมันไม่ต้องออกไปหาโควิดอ่ะเขาออกไปข้างนอกก็ไม่รู้ว่าอย่างที่บอกค่ะเราอยู่ในสนามรบค่ะตอนนี้ออกไปจะเจออะไรแต่ถ้าอยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ยอยู่ในศูนย์เนี่ยค่ะก็หากินในเนี้ยค่ะไม่ต้องไปไหนก็มีกินแล้วอะค่ะไข่ก็มีอย่างเงี้ยปลาก็มีเราไม่ต้องออกไปไหนผักก็มีค่ะอันนี้คือมันคำสอนของพระองค์ท่านที่สอนให้คนไทยทำแบบเนี้ยนานแล้วอ่ะแล้วอาจารย์ยักษ์ก็นำมาถ่ายทอดตลอดซึ่งซึ่งเราก็คือหนูก็ศรัทธาอยู่แล้วกับกับเรื่องของอาจารย์ยักษ์แล้วก็เรื่องของในหลวงนะคะหนูศรัทธามากเลยแล้วหนูก็พยายามทำให้มันชัดเจนเพื่อจะได้เอ่อเอ่อเรื่องนี้ให้มันมีรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะไม่ได้แต่นั่งพูดอะค่ะ
อืม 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 ครับ
แต่ มันคือทางรอดจริงๆไม่ใช่ทางเลือกรอดจริงๆค่ะลองลองลองมาดูกันหรือมาอยู่ที่ศูนย์คืนมาศักดิ์อยากมาอยู่ศูนย์พักคอยก็ได้นะคะมีรอดค่ะ
<laughs> ไม่ คงไม่มีใครอยากไปหรอกถ้าไม่ติดเชื้อ
<laughs> โอ้ทีมนี้หนักต้องทำงานกับทุกจังหวัดเลยอาจารย์
อ่า ผมจะเป็นห่วงว่าแกจะผอม
<laughs> แต่ดูท่าทาง
<laughs> ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อท่านแม่ทัพเออ
อ่าดูดูแลดูแลกันทุกคน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องยืนระยะอีกไกลอ้าวต้องยืนระยะอีกไกล
นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันอีกนะพ
ครับ
ี่อ้อย
ค่ะ
อ่ะ
อาจารย์
ครับ